ตอนนี้เรามาติด
มึงไปอยู่ทางหน้ามึง
แสดง
ไปอยู่หน้าพูดกัน
ตลาดต้นพยอมครับ
หน้ามึง
ว่าไงบ้างเสือต้น ไปไหนต่อ
ยังไม่รู้ครับ
อ๋อจะขึ้นศาลาสิบสองไหมโอ้โหสุดยอดเลย
พลังเหลือ พลังยังเหลืออยู่แค่นี้กระจอกกระจอกมา
เหลือเหลือเหลือ
อะไรจริง
เออ
แค่นี้ยัง
มาลากแค่นี้กระจอกจอกจอก
หนึ่งในสี่อยู่ไหม
ลากแค่นี้เราก็น้ำลายเหนียวละ
หนึ่งในสี่อะไรมาเนี่ย จิ๊บจิ๊บ
ขอวอร์มขอวอร์ม
ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพครับ วันละนิดละหน่อยห้าหกสิบโล กำลังดีครับ ออกออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสครับ
ไปเตรียมตัวไป
ไอ